สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ชีวิตในแต่ละวันของพวกเราเป็นยังไงกันบ้างครับ หนักหน่วงไหม มีงานมากมายที่ต้องรับผิดชอบ เพลงนับพระพรบอกว่า มีภาระมากมายที่คิดว่าแบกไม่ไหว พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะมองที่พระเจ้าว่าพระองค์ยิ่งใหญ่กว่างานและภาระปัญหาต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่นะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 55 ข้อ 22 จงมอบภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์ และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย พี่น้องครับ ถ้าชีวิตหนักมาก ให้เราเอาทุกสิ่งที่แบกอยู่มอบให้พระเจ้านะครับ ด้วยกำลังของเราแบกทุกวันทุกวันก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ และก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ด้วยกำลังของเราไม่น่าจะไหว แต่ด้วยพลังของพระเจ้า ไม่มีอะไรที่พระองค์ไม่ไหวนะครับ ให้เรามอบภาระที่ทำให้เราหนักและก็ท้อใจกับพระเจ้านะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก พระคัมภีร์ข้อนี้ผุดขึ้นมาในหัวผมเมื่อผมรู้สึกเหนื่อยและท้อใจกับทุกสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นะครับ ผมชอบที่จะนั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองไปประชุมนะครับ เพราะผมจะผ่านสถานีนานา และผมก็จะมองไปที่คริสตจักรใจสมาน จะมีป้ายขึ้นข้อพระคัมภีร์นี้ใหญ่มากๆนะครับ แม้ว่าวันนี้จะมีตึกใหญ่มาบัง แต่ขอให้พระวจนะข้อนี้ใจกำลังใจพวกเราที่เหนื่อยและท้อใจเสมอว่า พระเจ้าอยู่กับเรานะครับ มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 29 และ 30 จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา วิธีการของมนุษย์อย่างเรานะครับ ก็คือการเอาภาระต่างๆมาแบกไว้เอง คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ แต่สำหรับพระเจ้าไม่ใช่ พระเจ้าก็ให้เราแบกนะครับ แต่เราต้องแบกให้ถูกแอก ให้เรามอบแอกและภาระต่างๆของเราให้กับพระเจ้านะครับ และรับแอกของพระองค์มาแบกแทนนะครับ แล้วเราจะหายเหนื่อยและได้หยุดพัก เพราะว่าพระเจ้าทรงรู้จักเราอย่างดี ทรงรู้ว่าอะไรเหมาะกับเรา และทรงรู้ว่าเราทนได้แค่ไหนนะครับ ขอพระวจนะของพระเจ้าให้กำลังใจเรา คุ้มครองและให้ความสุขเต็มล้นในใจของพวกเรานะครับ พี่น้องครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงเป็นความหวัง เป็นโล่กำบังและปกป้องเราเสมอ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่และพลังฤทธิ์ของพระองค์เกินที่มนุษย์อย่างเราจะเข้าใจ แต่เรารู้ว่าและเชื่อว่า พระองค์ไม่เคยหมดพลัง พระองค์ทรงสามารถที่จะจัดการกับทุกอย่าง ถ้าเรามอบปัญหานั้นให้กับพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษที่เราได้แบกเอง ที่เราได้เอาภาระนั้นมาเป็นภาระของเรา ทั้งๆที่พระองค์ทรงพูดว่าจงมอบภาระปัญหานั้นไว้กับพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจะรู้ว่าทุกเรื่องเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้า ที่ทำให้เรารู้ว่าเราอ่อนแอและแบกไม่ไหว แต่เราจะมอบทุกปัญหาและทุกสิ่งในชีวิตของเราไว้กับพระองค์ ที่พระองค์จะเป็นคนแบกแทน พระองค์เจ้าค่ะ เราจะนำปัญหาของเรามามอบไว้กับพระองค์ เราจะรับแอกของพระองค์มาแบกไว้ เพราะแบกของพระองค์ก็พอเหมาะและเบา เพราะว่าพระองค์ทรงรู้จักเราอย่างดี ขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ ขอเมตตาในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ที่สันติสุขของพระองค์จะเต็มหัวใจของเรา ที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา และพระองค์พร้อมจะช่วยเรา ถ้าเราพร้อมที่จะให้พระองค์เข้ามาในชีวิต และให้พระองค์เป็นผู้จัดการทุกอย่างในชีวิตของเรา เรามอบชีวิตของเราไว้กับพระองค์ ขอทรงโปรดนำด้วยพระองค์เจ้าค่ะ วันเวลาของเรากำลังเดินไปเรื่อยๆ ขอทรงโปรดนำที่เราจะรู้ว่าทุกอย่างในชีวิตของเรา พระเจ้าจัดเตรียมไว้อย่างดีที่สุด ขอพระองค์ทรงโปรดนำด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ